The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมสำหรับเข้าสู่เกม Guardian Tales แล้วตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมเซิร์ฟเกาหลีก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตเซิร์ฟเกาหลีมีอะไรมาให้เล่นกันบ้างนะครับสำหรับ patch นี้ อัปเดตแรกนะครับเข้าไปดูในส่วนของ summon กันก่อนเลยนะครับ มิรูเทมเพสก็ยังอยู่กับเรานะจนถึงสิ้นเดือนนะครับผมส่วนตัวที่เข้ามาใหม่ก็คือมิริมนาวานั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะก็หลายคนอาจจะเห็นคลิปที่ผมอ่า test มิริมไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะส่วนตัวที่มากับมิริมก็จะมีเป็นวิเนตนะครับแล้วก็พิซล่านะครับผมจะมาแค่สองตัวละครนะครับผมสำหรับอ่าตู้เลดเดี๋ยวต่อไปไปดูในส่วนของร้านค้านะครับบอกเลยว่าแพ็กเกจมารีใหม่เพียบเลยนะครับแล้วก็ค้อนเขียวอีกด้วยนะหนึ่งอัน <laughs> ค้อนเขียว ห้าพัน เพชรนะครับผมอ่าแล้วก็แพ็กเกจที่มันมาใหม่นะอันนี้ สามพัน อ่ะ <laughs> อันนี้โคตรแพงเลยแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเคอยู่แล้วก็นี่แพ็กเกจเป็น step step นะครับผมบอกเลยว่าหมดเนี่ยโคตรแพงเลยนะแต่ว่าได้คุ้มอยู่ครับได้คุ้มอยู่ประมาณนี้นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับในส่วนของ costume นะครับผมก็จะมีในส่วนของ costume ของมิริมมานั่นเองนะครับเป็นร่างมังกรนะครับผมนะครับผมอ่านี้เลยนะสวยดีน่ารักดีครับต้องเปิดให้ได้ก่อนถึงค่อยซื้อนะ <laughs> ส่วน costume อื่นก็จะเป็นตามนี้ครับเก่าๆใหม่ๆนะปนกันไป costume อาวุธนะครับประมาณนี้เลยนะครับ costume collection เนี่ยยังไม่มีใหม่นะตัว costume เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคอันดับต่อไปนะครับตู้นะครับผมตู้อีเวนต์นะครับผมเป็นตู้บิงโกนะครับผมตามนี้เลยนะครับในส่วนของตู้บิงโกเนี่ยก็จะมีในส่วนของ costume ของชูนะนะครับผมอ่าชูนะชูนะชูนะอ่าอันนี้ นะครับผมก็จะมีส่วนของ costume ชูนะมาให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธชูนะเนี่ยแบบขัดห้ากันเลยนะครับผมอ่าก็คือต้องเล่นกิจกรรมตาม role ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะมีเศษมิลิมให้เพียบเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ roll roll ที่สองก็จะได้ประมาณนี้ครับมีอาวุธมาอีกอันนึงนะครับ roll ที่สามก็ตามนี้นะครับมีชุดมิลิมมาด้วยนะอ่าเป็นชุด อ่าโลลินะครับผมไม่ใช่โลลิดิอ่าเป็นชุดแบบที่ใส่อยู่ในเมืองริมูรุอ่ะถ้าใครเคยดูนะ ชุดตอนที่กินแบบแซนด์วิชอ่ะ <laughs> ชุดนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีคาถานี้มาอันนึงนะครับผมอ่า roll ที่สี่นะครับก็จะมีคาถาอันสุดท้ายนะครับเอาไว้ขัดห้าส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเป็นโบนัสเนาะ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตต่อไปนะครับผมสำหรับ อ่าคอนเทนต์ slime นะครับ live play live live event นะครับผม เราสามารถที่จะ เอามิลิมนะครับเข้ามาเล่นในทีมได้นะครับแต่ว่าคะแนนก็จะไม่เท่ากับริมูรุเนาะได้ไม่ได้ก็ ค่าเท่ากันนะ <laughs> เท่านั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรมาก ครับส่วน Story Play ก็มีแค่อันเดียวนะไม่มีเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ นะครับส่วนกิจกรรมนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นคณะสำรวจกับ dungeon กระจกก็ใช่นะครับผม ใช่จริงๆนะครับผมอ่า กิจกรรมครั้งหน้านะครับผมคณะสำรวจ คูณสองนะครับใครที่ อยากจะจ้างงานผมนะครับก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับผม ระยะเวลานะครับก็สิบสี่วันนะครับผมสิบสี่วันทำการอัปเดตนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม จากพอมันอัปเดตเมื่อวานปั๊บ นะครับผมก็มาทำคลิปวันนี้คือข้ามวันไปวันหนึ่ง <coughs> มันเหลือสิบสามวันแล้วปกติมันต้องสิบสี่วันนะครับเต็มที่ อ่ะประมาณนี้นะครับ อัปเดตต่อไปนะครับผมมีน้องขอมาหลายรอบแล้วผมลืมตลอด <laughs> ผมลืมตลอดเลยก็คือเขาบอกว่าให้ดูอันนี้ให้หน่อยนะครับในกิจกรรมอีเวนต์อันนี้นะครับก็คือกิจกรรมใช้กาแฟกาแฟนี่แหละนะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง นะครับสำหรับรอบแรกเนี่ย ผมยังเก็บไม่หมดนะในส่วนของอ่ากิจกรรมอีเวนต์ไลฟ์เนี่ย live event เนี่ยก็คือมันให้เรา เคลียร์นะครับผมกิจกรรมเนี้ย หกสิบครั้งนะครับมันได้เล่นวันละห้ารอบห้ารอบอยู่แล้วก็ เดือนหนึ่งก็ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องรีบนะครับผมมันให้เล่นหกสิบรอบก็จะได้นี่สองอันนะครับและครั้งล่าสุดเนี่ยก็ หกพัน ใช่ไหม หกพัน กาแฟนะครับก็จะได้ในส่วนของอันนี้สอง สอง สองนะครับ ส่วนอันใหม่ บอกเลยอันนี้คืออันใหม่นะครับอ่า stamina นี่ไม่เกี่ยวนะอ่านี่ stamina หนึ่งพันนะนี่คืออันใหม่นะครับได้ห้าเลยนะ อ่านี่คืออันใหม่นะครับอันอันที่อันนี้พันห้าไม่มีอะไรนะครับผมอ่าประมาณนี้ สองพันได้สามนะครับผม stamina สองพันห้าไม่ได้อะไรนะครับ stamina สามพันได้ครั้งละสาม สาม สามนะแต่ว่าหนึ่งพันนะ สามพัน สี่พันนะ สามพันห้าไม่นับนะครับผมสามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็น่าจะหกพัน อ่า ก็ได้ครั้งละสาม สาม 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 เนาะ อ่า ประมาณนี้ ตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ มีครั้งแรกได้ห้า ครั้งต่อไปได้สาม สาม สาม ก็ สิบห้า อัน ยี่สิบ ใบนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้กาแฟจนได้กิจกรรมตรงนี้ครบนะ ก็จะได้อ่าไมเลจพิเศษมาเพิ่มอีก ยี่สิบ ใบนั่นเองนะครับ ใครที่ขาดขาดก็มาเก็บตรงนี้ได้นะ ก็ดีต่อใจนะ <laughs> ดีอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอ้นี่นะครับผม อ่า อันนี้อยู่กับเรายาวเลยนะ อยู่กับเราเดือนหนึ่งเลยนะ เป็นกิจกรรมไอ้นี่นะครับผม Garden Pass นะ ก็ได้ของรางวัลเป็นอาวุธประจำตัวของ ลืมชื่อ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> ผมลืมชื่อแล้ว เออ ช่างมัน ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตนะ เพราะว่าอัปเดตแพทเนี้ยมันค่อนข้างน้อยครับ นิดเดียวเองไม่มีอะไรมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัปเดตตัวละครใหม่ อัปเดตมิลิมนะครับ แล้วก็อัปเดต co-op อีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ guild raid นะครับ guild raid เสร็จก็ <coughs> ต่อเนื่องคือตี slime นะครับผม อ่า แล้วก็จะเข้าสู่แบบ co-op attack นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับอัปเดตในวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ <laughs> ฝากกันแล้วก็แชร์แล้วกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็อ่าไปแอบส่องมาก็ไม่เห็นภาพนะ วันนี้ก็มาดูแบบเห็นภาพกันเลยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมอ่ะไปขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้บ๊ายบายครับ